ดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน เสกของกันนะครับ ที่ที่เคยทำคลิปไว้แล้วก็มีคนบอกว่า อยากให้เสกพวกรถหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวที่จะใช้ในการเสกไว้ให้นะครับ โอเค ก็ให้เราพอโหลดมามันจะได้เป็นไฟล์ตัว นี้มานะครับ มันจะเปิดเป็นตัว Microsoft Excel นะครับ มันก็จะมี list พวกนี้ไว้ให้ นะครับ อย่างที่ผมเคยสอนเสกกันไปก็จะใช้โค้ดตัวนี้นะครับ มันจะใช้ command นี้ แล้วก็มันจะเสกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ที่อยู่ในเกม อย่างเดี๋ยวผมจะลองเสกอันนี้นะครับ Meddoc เอ็ม ห้า ของผมนะครับ ตอนนี้ เอ็ม เค สาม นะครับ กดไปไม่มีนะครับ ให้เราก๊อปตรงนี้มานะอันนี้ปุ๊บ กด Ctrl C ครับ กดตรงนี้ครับ ก็เอามาวางครับ กดปุ๊บ นี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ เก็บแล้วนะครับ ลองปิดนี่ก่อน เห็นไหม ปุ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนว่า นี่ครับ รถผมจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้คือรถของ Phantom Liberty นะครับ ที่มันมีมาให้ ผมจะลองเสกมาคันหนึ่ง โอเค ก็ กดตรงนี้ครับ อันซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ไอ้ขวาสุดเลยเออ แล้วก็มันจะบอกชื่อรถพวกนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมลอง คาลิเบิร์น มันจะมีตัวที่บั๊กด้วยนะครับ ก็คือเหมือนพอเราเสกมา แล้วเหมือนมันจะเด้งหลุดนะครับ เดี๋ยวผมลองคาลิเบิร์นตัวแบ็กนะครับ ถ้านี้จะเป็นตัวที่เป็นตัว สีเงาเงาครับ อันนี้คือเหมือนในตัวสีดำคือตัว ที่มันเป็นภารกิจ ที่เราต้องไปทำนะครับ เมืองผีนะครับ ไม่ทำเราก็เสกได้เลย ปึ๊บ เปิดตรงนี้เหมือนเดิม ปั๊บ นี่ครับ โอเค ตัว วี ครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วคาลิเบิร์น เรียกได้นะครับ เดี๋ยวผมรอออกจากลิฟต์กัน โอเคครับ สู่โอเค เสกได้ปกตินะครับ นี่นี่รถอยู่ขวามือนี่ นี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหม ใช้งานได้ปกติ โอเค อันนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มันจะมีพวกเสก หลายๆอย่างเลยพวกเนี้ย แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ในการเสกอะไรมากครับ ผมก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็โหลดไปแล้วก็ลองไปหาลองเสกดู หรือจะเป็นพวก cyberware พวกนี้ครับ ก็เสกได้หมดเลยแบบเราไม่ต้องใช้ตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ พวกนี้นี่คือโค้ดเสกนะครับ โอเคครับ ก็มาสอนให้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว มีอะไรก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีครับผม